เจ็ดเสาหลักของการพัฒนาตนเอง โดย Brian Tracy ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอของเราเกี่ยวกับเจ็ดเสาหลักสำคัญของการพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเองคือกระบวนการของการปรับปรุงและขยายตัวเอง เพื่อที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และบรรลุเป้าหมายของคุณ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงเจ็ดเสาหลักที่เป็นรากฐานของการพัฒนาตนเอง ตามที่ระบุไว้โดย Brian Tracy ผู้เชี่ยวชาญชั้นนำในสาขานี้ เสาหลักที่หนึ่ง การตระหนักรู้ในตนเอง เสาหลักแรกของการพัฒนาตนเอง คือการตระหนักรู้ในตนเอง หรือความสามารถในการเข้าใจและรับรู้ถึงอารมณ์ ความคิด และพฤติกรรมของตัวเอง ซึ่งรวมถึงการทำความเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของคุณ ตลอดจนค่านิยมและความเชื่อของคุณ การตระหนักรู้ในตนเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาตนเอง เพราะจะช่วยให้คุณระบุด้านต่างๆของชีวิตที่ต้องการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายและค่านิยมของคุณได้ดียิ่งขึ้น เสาหลักที่สอง ความรับผิดชอบส่วนบุคคล เสาหลักที่สองของการพัฒนาตนเองคือความรับผิดชอบส่วนบุคคล หรือความเต็มใจที่จะเป็นเจ้าของการกระทำและผลที่ตามมา ซึ่งหมายถึงการยอมรับว่าคุณเป็นผู้ควบคุมชีวิตของคุณเอง และมีพลังในการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ความรับผิดชอบส่วนบุคคลสามารถช่วยให้คุณเอาชนะความท้าทายและความพ่ายแพ้ และนั่นเป็นขั้นตอนสำคัญในการบรรลุเป้าหมายของคุณ เสาหลักที่สาม วินัยในตนเอง เสาหลักที่สามของการพัฒนาตนเองคือมีวินัยในตัวเอง หรือความสามารถในการควบคุมความคิด ควบคุมอารมณ์และการกระทำเพื่อการกระทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ซึ่งรวมถึงการกำหนดเป้าหมายและลำดับความสำคัญที่ชัดเจน จากนั้นทำงานอย่างต่อเนื่องและมุ่งมั่น การมีระเบียบวินัยในตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาตนเอง เพราะจะช่วยให้คุณมีสมาธิและมีแรงจูงใจ แม้ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคหรือความพ่ายแพ้ก็ตาม เสาหลักที่สี่ การเติบโตส่วนบุคคล เสาหลักที่สี่ของการพัฒนาตนเองคือการเติบโตส่วนบุคคล หรือกระบวนการพัฒนาและขยายตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งรวมถึงการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การได้รับความรู้ใหม่ๆ และพัฒนาความสามารถใหม่ๆ การเติบโตส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการพัฒนาตนเอง เพราะจะช่วยให้คุณมีความเกี่ยวข้องและปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ และยังช่วยเพิ่มความมั่นใจ ความพึงพอใจในชีวิตส่วนตัว เสาหลักที่ห้า การคิดเชิงบวก เสาหลักที่ห้าของการพัฒนาตนเองคือการคิดเชิงบวก หรือการฝึกฝน การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ดีในทุกสถานการณ์ และการรับเอาทัศนคติเชิงบวกมาใช้ ซึ่งรวมถึงการแทนที่ความคิดเชิงลบด้วยความคิดเชิงบวก และการมุ่งเน้นไปที่ผลประโยชน์ และโอกาสที่เป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ การคิดบวกเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาตนเอง เพราะมันช่วยให้คุณมีแรงจูงใจและมองโลกในแง่ดี และยังนำไปสู่ความสำเร็จและความสุขในชีวิตของคุณเพิ่มขึ้นอีกด้วย เสาหลักที่หก ความคิดสร้างสรรค์ เสาหลักที่หกของการพัฒนาตนเอง คือความคิดสร้างสรรค์ หรือความสามารถในการคิดสิ่งใหม่ๆ ซึ่งรวมถึงการคิดนอกกรอบ และการค้นหาวิธีแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ความคิดอย่างสร้างอย่างสร้างสรรค์นั้นเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการพัฒนาตนเอง เพราะจะช่วยให้คุณโดดเด่นกว่าใคร และยังนำไปสู่ความสำเร็จและความพึงพอใจในชีวิตส่วนตัว และอาชีพของคุณที่เพิ่มขึ้นอีกด้วย เสาหลักที่เจ็ด การสร้างแบรนด์ส่วนบุคคล เสาหลักที่เจ็ดและเสาสุดท้ายของการพัฒนาส่วนบุคคล คือการสร้างแบรนด์ส่วนบุคคล หรือกระบวนการกำหนดและส่งเสริมคุณค่าที่ไม่เหมือนใครของคุณ ซึ่งรวมถึงการสร้างชื่อเสียง สร้างเครือข่าย และสื่อสารทักษะและความเชี่ยวชาญของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ การสร้างแบรนด์ส่วนบุคคลเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการพัฒนาตนเอง เพราะจะช่วยให้คุณโดดเด่น และได้รับการยอมรับในสายงานของคุณ นอกจากนี้ยังสามารถนำไปสู่ความสำเร็จและโอกาสที่เพิ่มขึ้นในอาชีพการงานของคุณด้วย โดยสรุปแล้ว เสาหลักที่เสาหลักที่สำคัญเจ็ดประการของการพัฒนาตัวเอง ได้แก่การตระหนักรู้ในตัวเอง ความรับผิดชอบส่วนบุคคล วินัยในตนเอง การเติบโตส่วนบุคคล การคิดเชิงบวก ความคิดสร้างสรรค์ และการสร้างแบรนด์ส่วนบุคคล ด้วยการมุ่งเน้นและปรับปรุงด้านเหล่านี้ คุณสามารถเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และบรรลุเป้าหมายได้ และเช่นเคย หากคุณมีคำถามหรือความคิดเห็นใดๆ โปรดฝากไว้ในส่วนความคิดเห็นด้านล่าง ผมหวังว่าเราจะได้แบ่งปันความคิดเห็นกับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เรามีกำลังใจทำต่อไป นอกจากนี้ช่วยรับชมคลิปอื่นๆของเราด้วย ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชม แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับ